ทีนี้บางท่าน นั่งไปแล้วตัวหาย เหมือนไม่มีร่างกาย ซึ่ง ประสบการณ์นี้ดีมากเลย เรานั่งแล้วตัวมันหายไป นี่สำหรับท่านที่ตัวหายนะจ๊ะ แต่ที่พอหายไปแล้วก็มีความสุข บางท่าน ปนกังวล ความกังวลคือ เอ๊ะ แล้วเราจะเอาใจไปไว้ที่ตรงไหน เพราะความกังวลนี้ ทำให้เกิดความคิดชนิดนี้ เมื่อเกิดความคิดชนิดนี้จิตที่ ละเอียดไปแล้วก็ถอยกลับมาหยาบใหม่ เพราะความคิดนั้น แล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆบ่อยครั้งทีเดียว ถ้าหากเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เมื่อเรานั่งไปแล้วตัวหายไปเลย เหมือนไม่มีร่างกาย ถึงตอนนี้ ไม่ต้องไปควานหาฐานที่เจ็ด ไม่ต้องไปควานหาที่ตั้งของใจ เรานิ่งสบายตรงไหน ก็เอาตรงนั้นแหละไปก่อน เอาตรงที่ ตัวหายแล้วมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ สบายตรงไหนเอาตรงนั้นก่อน เอาตรงนั้นไปก่อนนะจ๊ะ นิ่งเฉยปล่อยให้ตัวมันหายไป จะตัวหายไปยาวนาน กี่นาทีก็ช่าง ให้เฉยเฉย ให้หยุดนิ่งเฉยเฉยเอาไว้ หยุดนิ่งเฉยเฉย ที่ตัวหายอย่างนั้นนะนิ่งไปเรื่อย อย่างสบายสบาย ถ้ามันนิ่งถูกส่วนจริงๆเดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ จะทำให้เรา ปีติเพิ่มขึ้น ซึ่งเราจะพบได้ด้วยตัวของตัวเอง เมื่อสิ่งนั้นปรากฏแล้ว เราก็ควรจะรักษาใจให้ นิ่งๆเฉยๆอย่างเดิมนะจ๊ะ ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ อย่าไปมัว แสวงหา คำตอบหรือตั้งคำถามขึ้นมาในใจ เรานิ่งมาได้ระดับหนึ่งแล้วให้นิ่งต่อไป